สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ดมีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกถึงกรณีคลิปเสียงเรียกรับผลประโยชน์จากบอสพอลบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปที่กำลังเป็นประเด็นถูกดำเนินคดีขณะนี้จากบุคคลที่เชื่อว่าเป็นถึงนักการเมืองชื่อดังรายหนึ่งว่าจากคลิปเสียงที่ทางตำรวจบก.ปปป.ได้มาเบื้องต้นทางตำรวจได้ส่งคลิปเสียงให้พิสูจน์หลักฐานดำเนินการตรวจอย่างละเอียดเพื่อตรวจสอบว่าเป็นเสียงมนุษย์พูดคุยจริงๆหรือเสียงสังเคราะห์ AI เลียนเสียงคนอื่นและเป็นเสียงตัดต่อหรือไม่รวมทั้งให้ฝ่ายสืบสวนบก.ปปป.ทำการรวบรวมข้อมูลตรวจสอบว่าใครเป็นเจ้าของคลิปเสียงเนื่องจากอาจเข้าข่ายเป็นผู้เสียหายเพราะมีการพูดคุยเพื่อเรียกรับเงินซึ่งหากสามารถทราบตัวเจ้าของคลิปเสียงได้ก็อาจจะเชิญมาให้ปากคำแต่ตอนนี้ขอไม่ยืนยันว่าใครเป็นเจ้าของคลิปเสียงรวมทั้งยังไม่สามารถระบุได้ว่าคลิปเสียงนี้จะใช้เป็นพยานหลักฐานได้หรือไม่ต้องรอผลจากพิสูจน์หลักฐานก่อนว่าเสียงมนุษย์คุยกันจริงๆหรือเสียงสังเคราะห์ AI และตัดต่อเสียงหรือไม่ ส่วนกรณีที่มีการเปิดโปงว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐหลายหน่วยงานเรียกรับผลประโยชน์จากบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปโดยเฉพาะหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องกับทางธุรกิจเรื่องนี้มองว่ายังไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะเป็นหน้างานของบก.ปคบ.เพราะจะมีผลต่อรูปคดีที่กำลังทำอยู่และตามขั้นตอนแล้วจะมีการส่งเรื่องให้ปปช.และปปท.ดำเนินการตรวจสอบแต่ทั้งนี้หากผู้เสียหายรายใดมีข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐที่ได้รับผลประโยชน์ก็สามารถนำมาแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจบก.ปปป.ได้ ขณะที่กรณีที่บอสพอลยอมรับในรายการโทรทัศน์และสัมภาษณ์ต่างๆว่าคลิปเสียงที่หลุดออกมานั้นเป็นของจริงและมีการเรียกรับจากเจ้าหน้าที่รัฐถือว่าเป็นการยอมรับแล้วว่าคลิปเสียงเป็นของจริงจึงต้องเชิญมาพูดคุยกับบก.ปปป.ว่าประสงค์ที่จะแจ้งความดำเนินคดีหรือไม่เบื้องต้นจะเป็นการติดต่อพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการแต่ยังไม่มีกำหนดเวลาที่แน่ชัด พลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าจากคลิปเสียงที่พูดถึงองค์กรเทวดาสามารถเข้ามาให้การช่วยเหลือกลุ่มธุรกิจดังกล่าวได้โดยจะต้องมีการบูชาเซ่นไหว้เทวดามองว่าไม่ได้เป็นการบูชาเทวดาแต่เป็นเพียงข้ออ้างเปรียบเปรยของมนุษย์ที่ทุจริตเรียกรับผลประโยชน์ทุจริตมองว่าถ้าเจ้าหน้าที่เป็นเทวดาตำรวจก็จะไปบวงสรวงคือไปจับกุมมาดำเนินคดีต่อให้เป็นเทวดาก็ไม่กลัวและไม่มีข้อละเว้นที่จะต้องถูกดำเนินคดี